ลองดูสิ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง เอาละครับสวัสดีครับขอรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพี่อุ่นไม่ได้มาทำอาหารนะจ๊ะวันนี้พี่อุ่นมารีวิวนะครับจะว่าเป็นของเล่นได้ไหมไม่ใช่
ป้าเหรอใช่
เป็นของใช้ภายในครัวครับแต่รู้สึกว่ามันเป็นของเล่นของสับพี่อุ่นไงนะครับนั่นก็คือ แทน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 
เครื่องซักผ้า
ไม่ใช่
เหมือนเลยอะ
เครื่องทำน้ำแข็ง ไงนะครับ ทำไมถึงซื้อเพราะว่า ขี้เกียจซื้อน้ำแข็งไงง่ายๆเราขี้เกียจไปซื้อน้ำแข็งครับแล้วก็เดี๋ยวนี้น้ำแข็งอะรู้สึกว่าเหมือนมันไม่ค่อยสะอาดปะแล้วแบบไปไปซื้อทีอะ
มันคงไม่สะอาดมาตั้งนานแล้วแหละอืม
ใช่นะ เวลาไปซื้อทีเนี่ยหิ้วทีละสองถุงสามถุงอะไรอย่างเงี้ย
วันวันหนึ่งอ่ะพี่อุ่นกินน้ำแข็งเยอะมากต้องซื้อน้ำแข็งทุกวัน
ใช่ครับ
วันละสองถุงเอางี้เลยง่ายๆใช
วันละถุงสองถุงตีเป็นเงินก็
่
เก้าบาทถึงสิบแปดบาทเลยตัดสินใจซื้อเครื่องทำน้ำแข็งมาเห็นเขารีวิวกันนะครับราคาประมาณแค่ สองพันห้าร้อย เรามาดูกันดีกว่าว่ามันดีหรือเปล่า ไปดูกันเลย เราก็มาแกะกล่องกันเลยดีกว่า อันนี้พี่อุ่นได้มา สองสาม วันแล้วนะ แต่เพิ่งจะมีโอกาสว่างเนี่ยแหละเพิ่งพาพี่แคทไปฉีดวัคซีนมา วัคซีนโควิดอะปวดแขนไหมที่รัก
วันนี้ดีขึ้นแล้ว
ปวดเหมือนที่เขาบอกเลยใช่ไหม
วันนี้ดีขึ้นแล้ววันแรกนี่คือทุกคนยกแขนไม่ขึ้นเลยแหละ
อื
โคตรปวด
มดูสิ
แต่อาการอื่นๆไม่เป็น
ในกล่อง
มีกอง
มีกล่องเอาละใครจะช่วยออกไปเนี่ย หนักเหมือนกันนะพี่อุ่นเดาว่ามาประมาณสัก เกือบสิบโลอ่ะ
อืม
จะออกไงวะเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะ work ไหมนะแต่ว่าก็เห็นเดี๋ยวนี้คนเขาก็ซื้อกันเยอะเนาะเครื่องทำน้ำแข็งอ่ะ
ใช่ ในกล่อง
แล้วน้ำอ่ะ
มีกล่อง
อืมทำน้ำแข็งได้
ยี่ห้อ ชั่วเหนือชงอาชา
คอนแอร์
Conair ไม่ใช่เครื่องบินที่โดนปล้นในหนังนะ
Welcome to Conair.
ไม่ใช่นิโคลัสเคสนะอันนี้คือ เครื่องทำน้ำแข็งนะครับมันมีอะไรบ้างในนี้ เขามีหัวเสียบมาให้ด้วย
ปลั๊ก
ปลั๊กนะปลั๊กต่อให้แล้วก็ คู่มือ โอ้โหโอ้โห คู่มือ ภาษา จีน ไม่มี อังกฤษเลย ไม่เป็นไรครับ มาดูตัวเครื่องกันดีกว่าเขาบอกว่าหลังจากซื้อเนี่ยต้องตั้งตัวเครื่องทิ้งไว้หนึ่งวันนะครับมันเหมือนตู้เย็นอะที่ให้น้ำยาแอร์มันเข้าที่ก่อนนะครับโอ้ยเอายากเอาเย็นกัน
หมายถึงก่อนจะเสียบปลั๊กอะเหรอ
ใช่ให้น้ำยามันเข้าระบบก่อนของมันนะเพราะว่าเวลาที่บางทีเขาขนส่งมาใช่ไหม ตัวเครื่องมันไม่ได้ตั้งตามปกติของมันอะบางทีมันก็เอ็นซ้ายเอ็นขวาหรือว่าคว่ำมาถูกไหมเฮ้ย โอ้
โอ้เครื่องมันไม่ได้ใหญ่กล่องมันใหญ่เฉย
ไม่ใหญ่ เออแต่หนักอยู่นะนะครับ
ๆนั่งถ่ายได้ไหมเนี่ยโอ
นั่งถ่ายได้นั่งเลย้ตามสบาย ทำเหมือนอยู่บ้านตัวเองเลย
โหเครื่องเล็กมากทุกคนทุกคนจ๋า
ใช่ เหมาะกับใช้อยู่ที่บ้านสักสองคนสามคนสี่คนอ่ะเริ่มเยอะขึ้นแล้ว สีแดงแรงฤทธิ์
โอ้เต็งเลือกสีแดงเหรอ
ใช่ เฮ้ยหน้าตามันก็ดูดีนะเห็นปะสีแดงแรงฤทธิ์ไงชอบแต่ไม่ใช่รักสีแดง
มันมีสีอื่นอีกไหม
มันมีสีขาว
กับสีแดงสองสี
ใช่
อืม
จะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนครับ มาดูซิอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับไม่มีอะไรเลยครับมีแค่ปลั๊กตัวเครื่อง แล้วก็ อ่าเหมือนตัวใส่น้ำแข็งน้ำแข็งของมันอะ กับที่ตัก
ถาดที่น้ำแข็งจะออกมาเหรอ
ใช่จ้าจ้าที่ตักแค่นี้เอง
ขอเข้าไปส่องข้างในหน่อยได้ไหมคะ
ส่องเลย
ในนี้คือที่ใส่
อ่า อันนี้น่าจะต้องใส่น้ำลงไปนะครับแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะมีตรงนี้เห็นปะที่เป็นแท่งเหล็กอะครับ
มาได้ดูดูสิแท่ง
อืม
อ๋อ นั่นคือตัวทำความเย็นแน่เลย
ไอตัวเนี้ยมันก็จะเหมือนว่าน้ำมันก็จะลงมาตรงเนี้ยแล้วแท่งเหล็กมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้กลายเป็นน้ำแข็ง
น้ำแข็งมันจะออกไปเป็นก้อนแบบไหนอะ
น้ำแข็งมันจะ เป็นหัวกระสุน เป็นทรงหัวกระสุนแต่ข้างในจะกวงนะ
ส่งหัวกระสุนข้างในจะกลัวนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวขึ้นภาพไปดูนะครับ มันมีสองแบบนะครับมันจะมีแบบที่เป็นสี่เหลี่ยม เหมือนที่เราไปโรงแรมอ่ะที่เป็นแผงสี่เหลี่ยมจำได้ไหมที่ยักษ์
อ่า
แล้วข้างในกวงอ่ะเหมือนกันอันนี้เป็นหัวกระสุนกวงเหมือนกันนะครับไหนดูสเปคมันหน่อยสินะครับ เป็นภาษาจีนส่งเฉงเจ้านี่ชานะครับ แต่พี่อุ่นรู้เรื่องนะครับเพราะพี่อุ่นเรียนจีนมา ว้าว เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อันนี้ เดี๋ยวก่อนตรงไหมวะ อันนี้คือไฟเตือนน้ำหมดนะครับ
ปุ่มแรกเหรอ
ปุ่มแรกปุ่มที่สอง ไฟเตือนน้ำแข็งเต็มนะครับปุ่มที่สามคือไฟสถานะนะครับ แล้วก็ปุ่มที่สี่กับปุ่มที่ห้าก็คือน้ำแข็งสามารถทำได้สองไซส์ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะครับ
อ๋อดีจังเลยอ่ะ
อันนี้คือเป็นไซส์ก้อนเล็กอันนี้คือไซส์ก้อนใหญ่นะครับ
ดีจังเลยอ่ะ
อันนี้คือตัวเลือกไซส์ใช่เอาไซส์เล็กไซส์ใหญ่อันนี้เปิดปิดเครื่อง ง่ายมาก ง่ายสุดๆ
ต้องจำให้ได้อะ ต้องใช้ความเคยชิน
พอใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินนะครับ มาดูสเปคกันเบื้องต้นก่อนดีกว่านะครับก่อนที่เราจะลอง test กันครับเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยทำน้ำแข็งได้หนึ่งชุดอะประมาณดูกัน เก้าก้อน
ฮะ
เก้าก้อนหนึ่งชุดเก้าก้อน
อ๋อหมายถึงตอนหนึ่งเซตที่ล่วงมาอ๋อตกใจ
ใช่ ใช้เวลาหกนาทีนะครับก็ไม่นานนะ
เก้าก้อนต่อหกนาที
ใช่เต็มถังอะใช้เวลาสองชั่วโมงไม่รู้จริงหรือเปล่านะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับแล้วก็กินไฟหนึ่งร้อยห้าวัตต์ หนึ่งร้อยห้าวัตต์ถ้าคิดเป็น หน่วยวัตต์วัตต์ละห้าบาทครับสองชั่วโมงคิดเป็นหนึ่งบาทเฮ้ยก็ถือว่าถูกนะ เริ่มเทสเลยไหมเขาบอกว่าหลังจากเสียบครั้งแรกมันจะช้าหน่อยครั้งแรกที่ทำงานเลยอะนะครับแล้วก็น้ำแข็งอะมันก็จะก้อนก้อนก้อนยังไม่ได้แบบตามไซส์มาตรฐานมันเพราะว่ามันเริ่มทำงานชุดสองน่าจะเข้าที่เราไปลองกันเลยไหม
เราจะลองตรงไหนอะ
ตรงนี้แหละนะครับ แต่เราต้องล้างก่อนไหมที่รัก
ล้างเขาให้ล้างได้ไหมวะน่ะ
ได้สิ
ไม่มันเต็งดูดิมันมีแผงมีมีแบบช่องระบายมีอะไรอย่างงี้มันคงไม่ต้องให้โดนน้ำเปล่า
อืม เขาบอกว่าความดังของมันแค่สี่สิบเดซิเบลนะป่ะเดี๋ยวลองไปทำความสะอาดมันก่อน
ค่ะ
A few moments later.
พี่อุ่นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับคือเอาผ้าเช็ดก็ได้แล้วก็น้ำล้างก็ได้ครับแล้วมันจะมีตรงนี้นะครับ ตรงนี้ คุณจะยกให้ดู มันจะมีจุกปลั๊กเห็นปะเอาไว้ระบายน้ำเห็นไหมอ่า
อ๋อ
เริ่มมาเลยดีกว่าครับ เสียบปลั๊กแล้วมันขึ้นยังไง ไหนดูดูดูทำงานว้าไฟติด
ไหนวะ ไฟเลยอ๋อเออไฟเขียว
ไฟติดนะครับ
เขียวกระพริบ
อ่าเริ่มต้นก็คือเราใส่น้ำเข้าไปก่อน อืมนี่ใส่น้ำเข้าไป นี่อ่ะมันจะมีช่องดูดน้ำมาอยู่ครับมีขีดนะห้ามเกินขีดตรงนี้ เราใส่แค่ขวดเดียวก็พอแหละ อืม แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป
ขวดนี้พันห้า เราก็จะมาลองดูด้วยว่าไอ้ขวดพันห้า มล นี่มันจะได้น้ำแข็งประมาณแค่ไหน
ใช่
แค่นี้เลยเหรอ
น้ำแข็งเลือดเลือกไซส์ไซส์ใหญ่เลย
อุ้ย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 มันมีอันเนี้ยเลื่อนลงมาเมื่อกี้
ไหนไหนไหนอะไรเลื่อน ดูตื่นเต้นกันใหญ่
นั่นไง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 เห็นไหมเห็นไหม
เออ
ทุกคนเห็นไหม
เฮ้ยมันกำลังทำงานว่ะ
เออมันทำงานเว้ยตื่นเต้น
มันทำอะไรวะ
ตื่นเต้นว่ะได้ยินเสียง
มันทำอะไรวะ
มันทำอะไรอยู่วะ เราก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงน้ำมันขึ้นมาในนี้
จับเวลานี่จับเวลาแล้ว
ทุกคนเห็นไหมน้ำมันขึ้นมาในนี้ อ๋อมันเอาน้ำขึ้นมาข้างบนด้วย
โอ้มีเสียงเหมือนตู้เย็นเลย
พัดลมทำงานแล้วค่ะตอนนี้
ไปเราลองมาดูกันครับ
A few minutes later.
น้องๆเห็นเปล่าชุดแรกออกมาแล้วใช้เวลาไปทั้งหมดแปดนาทีสี่สิบวินาที
ไม่เห็นค่ะเวลา
แปดนาทีสี่สิบวินาทีอาจจะเป็นเพราะว่ามันเพิ่งทำงานไงมันก็เลยนานกว่าที่เขาบอกแต่ทรงมันน่ารักนะ
เต็งจะบอกให้ทุกคนดูเปิดแล้วจะไฟช็อตเต็งเปล่า
จะบ้าเหรอแอบหยิบแอบหยิบมา นี่
ฮะ
เป็นทรงกระสุนกลวงๆเห็นไหมเห็นปะน่ารักอ่ะ เห็นปะ อืมเคี้ยวมันว่ะใครชอบเคี้ยวน้ำแข็งน่าจะชอบ โอเคเนาะ รอดูจับเวลารอบสอง จะเร็วขึ้นไหม มันน่าจะหนาขึ้นนะ รอบที่สองนะครับใช้เวลาไปประมาณ เจ็ดนาทีรอบที่สองนะ แต่ว่ามันก็เร็วขึ้นปะ ถ้าทำไปเรื่อยๆมันอาจจะเหลือหกก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูสองรอบได้น้ำแข็งแค่ไหน อันนี้คือแก้วไซส์ปกตินะ แทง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 
โอ้ที่รัก น้อยมาก
ถ้าจะเต็มแก้วน่าจะใช้เวลาห้ารอบพี่เดานะห้ารอบหนึ่งว่าป่ะห้ารอบ
แล้วก็ละลายเร็วมาก
ห้ารอบหกห้าถ้าตีเป็นเจ็ดนาทีอะ เจ็ดห้าสามครึ่งชั่วโมงครับหนึ่งแก้ว แต่มันอาจจะเร็วขึ้นเรื่อยๆไง เดี๋ยวเราลองมาจับเวลาดูว่า จะเต็มเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่ดีไหม นะครับ เดี๋ยวมาจับเวลาเลยเลยกัน อืมก็ได้อยู่ สำหรับคนไม่เร่งรีบชีวิตแบบ ตอนยอนตอนยอนอ่ะชีวิตแบบอะไรนะ
ไม่มันต้องทำทิ้งไว้เลยอ่ะแบบ
ใช่
ช่วงที่เราไม่ได้กินไม่ได้ใช้อ่ะก็คือทำทิ้งไว้
พอเต็มปุ๊บก็เอาใส่ช่องฟิตทำไปเรื่อยๆโอเคอยู่นะ
ใช่
ไม่ไม่แย่นะครับ ไม่ต้องออกไปซื้ออ่ะ ทำทิ้งไว้ เสียงเหรอเสียงดังมากถึงว่าเครื่อง
ไม่ดังมาก
ไม่ดังมาก
ใช่เสียงพัดลม
โอเคมาลองดูตอนหนึ่งนาทีนะจ๊ะเอ้ยไม่ใช่หนึ่งนาที ว่ามันจะเต็มใช้เวลาเท่าไหร่ มาลองดูกันครับ รอมาตั้งนานนะครับพี่อุ่นไปออกกำลังกายมานะครับใช้เวลาไป หนึ่งชั่วโมงครึ่งมันก็ขึ้นว่าเต็มแล้วจ้าแต่จริงมันก็ยังไม่เต็มจริงนะเพราะว่าน้ำแข็งมันไปกันตรงนี้นะ
อืม
เห็นป่ะว่าตอนหลังอ่ะก้อนมันใหญ่ขึ้นนะลองดูสิ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ก็ได้อยู่นะที่รัก
ได้อยู่นะ ก็คือจะต้องทำเรื่อยๆอ่ะทำแล้วแช่เย็นไปเรื่อยๆเนอะ
อืม
ถ้าเราทำไปเรื่อยๆอ่ะแบบไม่รีบนะครับแบบไม่ใช่มานั่งจ้องมันอู้เมื่อจะเสร็จอะไรอย่างเงี้ยถ้าจ้องมันมันนานแต่ถ้าไปทำนู่นทำนี่ก็แป๊บเดียวก็ชั่วโมงครึ่งก็ได้แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นเก็บไว้เรื่อยๆนะครับ
อืม ใช่
ก็ถือว่าถ้าอยู่กัน สี่คนก็ยังได้อยู่นะแต่ทำเรื่อยๆไงนะครับ
น้ำที่เราใส่ไปตอนแรกอะขวดพันห้าร้อยมลก็ยังไม่หมดนะยังได้อีกนะเนี่ยนี่เราไม่ได้เติมน้ำเพิ่ม
อืม ครับ ก็ถือว่าถูกใจนะจ๊ะก็ดีเก็บไว้ใช้นะซื้อมาแล้วก็ต้องใช้สิแล้วน้ำแข็งก็สะอาดด้วยมันดูน่ากินอ่ะ แล้วมันก็หนาขึ้นจากเดิมนะครับมันหนาขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่
จากตอนแรกนี่บางๆเหมือนแบบแค่เอาออกมาก็จะละลายแล้วอันนี้มันหนาเป็นก้อนเลยอ่ะก็ดูก็โอเคนะครับ ถูกใจนะจ๊ะ ถ้าเกิดใครชอบก็ไปหาซื้อกันได้นะครับตามร้านขาย Shopee Lazada ทั่วไปนะฮะหาซื้อได้ โอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรแค่มารีวิวเครื่องทำน้ำแข็งที่เราชอบนะครับก็มาดูว่าคลิปหน้านะพี่อุ่นจะมาทำเมนูอะไรให้ดูอีกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้าจ้ำ
เอาหน้าเขาไม่โอเค
โอเคอยู่นะครับ ที่รัก เป็นไงมั่ง ล็อตสองของเรา
รอบสองหน้าตามันดูดีขึ้น
ดูดีขึ้นนะเร็วขึ้นแล้วก็
ดูดิ ก้อนมันใหญ่ขึ้นแล้ว
ก้อนใหญ่ขึ้นชักหยิบมาก้อนหนึ่งให้ดูเจ
นี่
เนี่ย
เห็นไหมคะ
ก้อนใหญ่ขึ้นดีขึ้นด้วย ว้าวถูกใจอ่ะแงบเอาเฉยเลย อือหือ
แล้วมันก็เคี้ยวง่าย
เคี้ยวสนุกใช่ไหมเขาบอกเคี้ยวสนุก ดีนะทุกคน ถูกใจ ปิ้งปิ้ง